วงนะพรุ่งนี้ที่วัดตะโก
อ้าว
บ่าว
เฮ้ย
อะไร
พีหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอ้เพื่อนโอ้ คิดถึง
โอ้โหร้องไห้เลยโอ้โหจูบด้วย อืม
รัก
มึงรักอะไรขนาดนี้เฮ้ยโอ้
เออ
จะ
พ่อแม่เป็นไงบ้างเนี่ย
จะอ้วก
สบายดี
กูคิดถึงนะ
กูคิดถึงมึงด้วย
เออ
เป็นห่วง
จ้า
มึงเป็นใครวะ
อ้าว
อ้าว
แล้วมึงจูบกันด้วยน่ะ
มึงหอมกูด้วยนะทีเนี้ย
จำไม่ได้หรือไง
กำลังฟินเลย
บอกใบ้มันสิบอกใบ้มัน
เป็นใครเนี่ย
ขอกราบขอบคุณ
นี่ ขอใบ้เป็นเพลงให้
ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลงไอ
ฟังทุกวัน
ใครอ่ะ
ลุงพล
เฮ้ย ลุงพลเขาร้องเพลงนี้ไงโง่
ไม่ใช่
มึงอะใช่อะเนี่ย
อันนี้ ไม่ใช่
ใคร
ยอดรัก
จำได้ไหม
ใครอ่ะ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
เสียงจะแหบๆเนี่ย
อ๋อ
หนี ความช้ำหนัก มาพัก อยู่วัดตะโก
อ๋อขยันเปลี่ยนวัดเขาจังเลย
มีให้เล่นตลอด แน่
จำได้ปะ
จำได้แล้วเสียงแหบๆอย่างนี้
แหบแหบ
แหบเสน่ห์มีเขาตรงนี้
จมูกโด่ง
พี่โป๊ก
ไงพี่เป้า
พี่เป้าสายัน
พี่เป้า
นี่สายันเหรอ
เดี๋ยวมา
สายันสายัน
เออ
อันนี้ใครเนี่ย
นี่ใครจ๊ะ
อ๋อนี่ธาดา
นึกไม่ทันส่งไวไปหน่อย
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้สัก
นู่นนู่น
ขอบคุณพี่สาวนะ
กลินไงสักกลิน
คนนั้นสักกลินเฮ้ยนี่ไง
กำลังจะไปไหนกันพอดีว่าได้รับจดหมายจากสักกลินพอดี
พอดีเลย
ก็เลยรีบเดินทางเข้ามาในเมืองแล้วจะไปไหนเนี่ย
ประจวบเหมาะก็จะมารับทารานี่แหละ
อ๋อ
อ๋อจะมารับพอดีเลย
จะมารับทาราไปเป็นอาหารในเมือง
อืม
ดีเลย
แต่ว่าตอนนี้มันเกินเวลามาแล้วนะ
อ๋อ
แล้วจะไปพักที่ไหนกันล่ะ
นี่เราก็ไปอาศัยบ้านมันเหมือนกัน
นี่ เตรียมตัวมาพร้อมแล้วใช่ไหมเจอกลางทางก็ดีที่ไม่ต้องไปตามหาที่วัดนี่เดี๋ยวเราเนี่ย จะแวะบ้านก่อนเดี๋ยวจะพาไปเป็น